สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านดูสิครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ ด้านนอกหรือด้านในครับจะเป็นเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน แล้ว สำหรับเหรียญนี้เนี่ยได้มาก็นานโขแล้วครับท่านแต่ว่าใส่ถุงอย่างดิบดีเลยครับมัดปากไว้เรียบร้อยมันก็เลยยัง สะอาดอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับมันไม่สกปรกเหมือนเมื่อก่อนครับที่เอามาที่แรกนี่ดูแทบไม่ได้เลยนะครับท่านก็เอามา มือลูบๆคำออกมันก็เป็นภาพนี้นะครับท่าน แต่สิ่งที่ผมจะบอกคือห้ามเอาสกอตไบรท์ขัดเด็ดขาดนะครับท่านเป็นรอยทันทีเลยครับแล้วก็น่าเกลียดมากมันดูไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย2สีตัวติดนะครับ ด้านนอกคิวเปอร์นิเกิลส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับเพราะยังไม่ทำการล้างนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับสวยงามขนาดไหนดูสิครับโอ้โหครับคมชัดเจ๋วมากครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลยครับท่านมีนะมีแน่ครับเพราะเหรียญที่ผ่านการใช้แต่เหรียญนี้ มีครับแต่น้อยมากเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับว่าขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับสำหรับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับขอบเฟืองครับนี่ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่พอสมควรครับสำหรับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ เยอะมากพอสมควรเลยครับ สำหรับรอยบุบรอยบี้ที่ ขอบเฟืองสลับเรียบนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับสำหรับปีพศนี้ครับนี่ครับ ประเทศไทยครับเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือรู้สึกว่าจะนูนเห็นชัดเจนเลยครับประเทศไทย อักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้สีห่างออกมานิดนึงนะครับที่ปลายปากกาผมจี้นี่อยู่ สำหรับอักษรเบรลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2547ครับท่าน2547นะครับท่านสำหรับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี2547เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับท่านเป็นพระเศียรเล็กนะครับ2547เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับเยอะมากๆเลยครับท่าน เหรียญในระดับยูนซีก็ให้อยู่ราคาอยู่ที่ เหรียญละ100 บาทครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับราคาอยู่ที่100 บาทนะครับเนี่ย นี่2547นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตกอยู่ที่เหรียญละ20 บาท ถึง25 บาทเลยนะครับเนี่ย เฉพาะปีพศนะครับนี่สำหรับเหรียญ เฉพาะปีพศเท่านั้นเองนะครับเพราะที่อื่นมันก็ปกติธรรมดาอยู่ครับมันไม่มีเนื้อกงเนื้อเกินอะไรขึ้นมาให้เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ